พี่น้อง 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 นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยมันอันต้านแสง ตาแสงพี่น้อง นี่นะคะ กล่องอัน กล่องรูปพี่น้อง กล่องรูปข่อยแตกพี่น้อง นี่นะคะ สมัยสิบกว่าปีที่แล้วพี่น้องเพิ่งนี่มันแตกกรอบรูปข่อยแตกพี่น้อง ข่อยเล่นจะมาถอดออกนะฮะ นี่พี่น้อง รูปสมัยแต่งงานนะฮะ รูปสมัยแต่งงานพี่น้องนี่ นี่ก็รูป แต่งงานแล้วนะคะเพื่อนสมัยแต่งงานแล้วนี่นะคะ อยู่ที่ ซิดนีย์นะคะ รูปนี้อยู่ที่ซิดนีย์เด้อพี่น้อง พี่น้องนี่กล่องกรอบรูปอันนี้นะ สิบกว่าปีแล้วพี่น้องนี่นะคะ you and me นะคะเพื่อนเนาะ you and me เนี่ยพี่น้อง มันแตกนะคะ พอดีสามีไปชนเนาะ แล้วมัน มันกรอบเนาะ มันเก่าแล้วมันกรอบ พอเราชนหน่อยเดียว มันก็แตกพี่น้องข่อยเลยจะมาแกะเอา เอารูปออกแล้วจะไปหาซื้อกรอบรูปมาใหม่พี่น้องนี่เนาะ เนาะ รูป เอ๊ะเห็นนะ รูปสมัยแต่งงานนะเพื่อนบ่ ให้เบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สามีนะเพื่อนให้เบิ่งชัดๆนี่ อ่า อันนี้อยู่ที่ อ่าส สะพาน สะพานซิดนีย์นะคะ สะพานที่ซิดนีย์นะคะนี่นะคะ ซิดนีย์บริดจ์นะคะ เพื่อนเนาะ ส่วนอันนี้ก็ วันแต่งงานนะคะนี่เป็นวันแต่งงานอยู่ที่วูลงกองนะคะนี่รูวูลงกอง อยู่โรงแรมที่เมืองวูลงกองนะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะทุกคน น้องมันแตกนี่พี่น้อง มันทะ ต้าแสงพี่น้องมันต้านแสง เห็นบ่รูป รูปเดียวหอย โอ้ย ใส่ชุดสีชมพูนะเพื่อน เพราะว่าสามีบอกว่าอยากใส่ชุดไหนก็ใส่ไปพี่น้องข่อยเลือกสีชมพูเลยแหละพี่น้องนี่นะคะ วันแต่งงานนะคะ พี่น้องก็เลย ถ่ายเบิ่ง <laughs> เป็นคนที่ชอบสีชมพูนะคะ แม้แต่ โทรศัพท์นี่ปลอกโทรศัพท์ก็ยังเป็นสีส้มเลยพี่น้อง เป็นคนชอบสีแบบแจ๊ดๆนะคะทุกคน นี่เป็นรูปคู่นะคะ นี่นะ สามีก็จะ น้ำหนักเยอะนิดนึงนะคะ สมัยก่อนเนาะ ช่วงนี้ยิ่งยิ่งตัวใหญ่กว่าเก่า เนื่องจากว่าน้ำหนักเยอะนะคะ และก็ไม่สบายมากนะคะ เมื่อก่อนแกยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย อืม นี่พี่น้องแตกเบิดเลยนี่พี่น้องกรอบรูปแตกเบิด แตกหมดเลยนะคะ วันนี้นะสามีแกไปชนอีกมันหล่นเนาะเพื่อนๆเต็มพื้นนะแตก หล่นกรอบรูปหล่นเต็มพื้นนะคะ กระจกกระเจิกแตกบดพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ สิไปห้างแล้วไปหาซื้อกรอบรูปมาใหม่พี่น้อง หาซื้อกรอบรูปมาใหม่แล้วมาใส่อีกนะคะเพื่อนเนาะ เราก็เลยมาเอารูปออกก่อนนะคะนี่เนาะ สวยๆนะคะ รูปสวยๆเก็บไว้นะคะ จริงๆมีมีรูป มีรูปเยอะนะคะ มีรูปเยอะเนาะ มีรูปเยอะที่ไม่ได้ใส่อัลบั้มนะคะทุกคน เออ ก็เป็นบางรูปที่เราใส่ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อกรอบรูปสวยๆแล้วก็เอามาใส่นะคะเพื่อนเนี่ย รูปนี้ชอบมากนะเพื่อน อันนี้อยู่บนเรือนะ พี่ไปอยู่เทิงเรือได้นี่ รูปนี้อยู่บนเรือนะคะ นั่งเรือ นั่งเรือข้ามไป โอเปร่าเฮาส์นะคะ ข้ามฝั่งนะคะ นั่งเรือข้ามฝั่งไปโอเปร่าเฮาส์นะคะนี่พี่น้องโนสนะ สะพานซิดนีย์นะคะสสะพานประวัติศาสตร์นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ก็เลยให้มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้อง